สนับสนุนความหลอนโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส ชูรสให้อาหารจานโปรดของคุณ หอมอร่อยกว่าเดิม คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี คุณกั้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาละฮะ มาลุยกันกับเรื่องนี้
ค่ะ
อันนี้มันไอเรื่องจะเล่าเนี่ยมันน่าจะเป็นความเชื่อเนาะนะครับ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งสิ่งเนี้ยที่คุณกั้งจะเล่าเนี่ยมีอยู่จริงนะอ่ะชื่อเรื่องว่าแม่ย่านางเรื่องราวเป็นไงเชิญครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็คือต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในจักรวาลกรรมเล่าเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้เกิดกับตัวกั้งเลยนะคะ
อืม
ก็ต้องถามว่าใครเคยขับรถแล้วเจออุบัติเหตุบ้าง
ครับ
คือแบบเจอทีๆไม่หนักนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ย
อืม
บางทีก็ครูดสีถลอกบ้าง ชนเสาถลอกบ้างอะไรเงี้ยเสียค่าซ่อมสีบ่อย
อืม อืม
จนเริ่มสงสัยว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า เอ่อ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่นับถือพระรัตนตรัย แล้วก็มีครูบาอาจารย์
ครับ
สอนธรรม
ครับ
เฉยๆ แต่ว่าในเรื่องของแบบให้ไปนั่งไหว้ เอ่อ แม่ย่านางหรืออะไรเงี้ย ไม่คิดเลย ในช่วง ในช่วงเวลาที่เราเริ่มมีครูบาอาจารย์ เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลย
อืม
แต่รถคันที่ขับเนี่ยค่ะ ขับมานานละ อ่า อยู่กับเรามาหลายปีละ เราก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีแม่ย่านางเนาะเนาะ อ่า คราวนี้พอรถมันแบบครูดหรือว่าโดนชนบ่อยๆ ก็เลย มันจะมีพี่คนนึงที่สนิทกัน ก็คือเป็นให้ชื่อสมมติว่าพี่มะนาว
ครับ
ซึ่งพี่มะนาวเนี่ยเขาจะอยู่ที่ใต้ แล้วก็จะคุยได้ทุกเรื่องอะ คุยกันประจำ ต้องบอกว่าพี่มะนาวเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก
ครับ
แล้วก็รับรู้สิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ก็เลยเข้าไปบ่นแกว่า โอ้ยพี่เสียค่าซ่อมอีกแล้วเนี่ย แต่ว่า คือมันก็เป็นเคสที่แบบว่าเบาๆ ไม่ได้เยอะมาก ไม่เคยชนหนักเลยนะ ที่แบบว่าไปชนกับรถคันอื่นหรืออะไรเงี้ย อ่ะ แต่ครั้งสุดท้ายล่าสุดหนักเลยก็คือ
อืม
มันมีไปช่วยเคสเคสหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งเคสนี้เนี่ยเป็นเคสของ เอ่อ ญาติญาติกัน เขาด้วยความที่คุณแม่เขาเนี่ยเหมือนกับไปรับขันมา
อืม
นานแล้วล่ะ เป็นขันบรรพบุรุษ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าทุกวันพระเนี่ยคุณแม่ของเพื่อนท่านเนี้ยก็คือนอนไม่ได้เลย จะนอนหลับไม่ได้เลย เขาจะต้องใช้วิธีในการหลับคือเอาหัวพิงฝาถึงจะหลับได้
อืม
ในทุกวันโกนกับวันพระ แล้วเขาจะร้องเหมือนกับครวญครางเหมือนประมาณว่า เหมือนเหมือนเขาได้ได้เจอหรือสัมผัสอะไร ซึ่งซึ่งลูกๆอ่ะก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ละ
อืม
แล้วด้วยความที่เราสนิทกันอ่ะ เพื่อนก็เลยโทรมาบอกว่าช่วยดูให้หน่อยว่าแม่ผมโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คราวนี้ไอ้เคสเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเข้าไปช่วยโดยที่เราอะเห็นแก่คุณยาย ซึ่งเราก็รู้จักแล้วก็นับถือเนาะ
อืม
โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ขันเนี่ยมันมันมีความผูกพันกันมาตั้งแต่ยุคไหนเราไม่รู้ ก็กลายเป็นว่า เรื่องราวของของอันเนี้ยมันค่อนข้างลึกแล้วเดี๋ยวคงไว้เอามาเล่าต่อในรอบหน้าแล้วกันสำหรับ
อืม
ของเคสของคุณยายนะคะ แต่ว่ามันมันมีเหตุเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ตรงที่ว่าหลังจากที่เราไปแตะต้องต้องกรรมของบ้านนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเพื่อนคนนี้เขามีลูกสาวคนหนึ่งแล้วน้องอ่ะเริ่มมองเห็นผีค่ะ พอเริ่มมองเห็นผีปุ๊บเนี่ย ก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องอ่ะ ก็เหมือนกับว่า ไม่อยากให้ลูกเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ คืออยากให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือก่อน
เออ
แล้วถ้าลูกมีความรับผิดชอบเมื่อไหร่ หรือว่าโตพอที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ย น้องจะไปทางเนี้ยก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ซึ่งตอนที่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเนี่ย น้องอยู่แค่มสองมสามเอง ซึ่งมันมันก็คุณพ่อคุณแม่ของของน้องก็เลยไม่อยากให้น้อง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่น้องก็ที่ว่าเนี่ยก็คือเพื่อนเราเนี่ยแหละ ก็ไม่อยากให้น้องยุ่งเรื่องนี้ ก็เลยมาขอให้เราอะหาวิธีปิดตาที่สามของน้อง
อืม
ก็กลายเป็นว่ามันก็เลยเป็นเหตุแห่งให้กับบรรพบุรุษของบ้านเนี่ยค่ะ เขาเคยรับขันมา
อืม
ซึ่งครูบาอาจารย์ที่ได้รับขันมาทอดๆต่อต่อกันมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขารอเด็กคนนี้มานานแสนนานแล้วที่จะรับขัน
อืม
ต่อ กลายเป็นว่าพอเราไปปิดตาที่สามเขาอะเขาไม่พอใจแล้วเขาโกรธ
ครับ
อืม ก็เลยส่งผลให้ในวันนึงเนี่ยเราก็ขับรถ ช่วงนั้นเป็นช่วงปลายโควิด อ่า ซีซั่นท้ายๆแล้วล่ะ แล้วช่วงนั้นยังมีการประกาศเคอร์ฟิวอะค่ะ ก็ตัวกั้งเองเนี่ยขับรถไปแถวห้าแยกลาดพร้าว
อืม
แล้วอยู่ดีๆเนี่ย คือถนนนึกออกปะเคอร์ฟิวอะตอนนั้นก็คือใกล้ใกล้เวลาจะแบบปิดแล้ว
โล่ง ๆ เออ
มันโล่งมาก
อืม
แล้วเรามองแล้วซ้ายขวามันไม่มีรถเราเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะขึ้นขึ้นขึ้นแยก ปรากฏว่ามันมีคันดำมาจากไหนไม่รู้ปั้งกลางคันเลย
อืม
เราก็หันไปมองข้างทางเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวแล้วยืนมองอยู่ด้วยแบบสายตาที่ไม่พอใจแล้วก็บอกว่า
ครับ อืม
มึงมายุ่งกับบ้านนั้นทำไมกูจะเอามึงถึงตายอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
อ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรใครวะซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดไปถึงเคสของบ้านนี้
อืม
ว่าเราไปช่วยเขา
ครับ
อ่ะจนเราตอนนั้นก็คือกว่าตำอ่ากว่าจะเคลียร์เคสกว่าจะประกันอะไรกันเสร็จออกไปถึงบ้านก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วมั้ง
ครับ
อ่ะแล้วก็พอเช้าอีกวันอ่ะด้วยความที่มันแบบมันไม่ไหวมันเพลียเนาะหิวข้าวด้วยก็ตื่นออกไปแต่เช้าขับรถไปเสร็จชนอีกรอบหนึ่ง
หือ
คันเดิมเลย
เออ
สภาพคือแบบว่าท้ายยุบเราว่ามันแปลกๆละคราวนี้ก็เลยโทรปรึกษาพี่มะนาวว่าเฮ้ยพี่มันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไอ้เคสเนี่ยมันต้องเคลียร์ทีละเคสเราก็เลยบอกว่าไอ้เคสเคสแรกก่อนที่ชนอ่ะเพราะอะไรเขาก็เลยย้อนไปบอกว่าไอ้เราที่เรามีความหวังดีไปช่วยไปช่วยบ้านนั้นแหละเพราะมันคือญาติญาติกันเนี่ย
ครับ
เออพอไปช่วยบ้านนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าของขันเนี่ยเขาไม่พอใจเขาก็เลยจะเอาเราถึงตาย
อืม
แต่ว่าโชคดีของเราเนี่ยมีแม่ย่านางอยู่แล้วบอกเฮ้ยมีได้เหรอรถเรามีแม่ย่านางเลยเหรอพี่หนูไม่เคยไหว้เลยนะเลยพูดอย่างนี้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นกรรมเห็นนู่นเห็นนี่ก็จริงแต่ว่าด้วยความที่เราไม่เคยเพ่งเลยว่ารถเราอ่ะมีแม่ย่านาง
อืม
อืมพี่พี่มะนาวเขาเลยบอกว่าเฮ้ยมีดิมีมานานแล้วมีตั้งแต่สมัยที่เองออกรถแล้วมั้งอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วแล้วหนูต้องทำยังไงอ่ะในช่วงเวลานั้นพี่เขาก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเคสเคสของคุณลุงที่เขาไม่พอใจเนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์กับเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เขาก็ขอเราว่าไม่ให้เราไปแตะต้องบ้านนั้นอีก
ครับ
เขาถึงจะปล่อยเราไปโดยที่หลังจากนี้คือน้องอ่ะถ้าจำเป็นจะต้องรับขันก็ต้องรับ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขารอมานานแล้วหลายชั่วอายุคนขอให้เราถอยจากตรงนั้นอืมซึ่งเราก็เลยบอกว่ามันก็ต้องถอยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณลุงอ่ะใช้บุญทั้งหมดที่มีอยู่ที่เคยสะสมมาแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละเจเนอเรชันที่ผ่านมาก็คือแต่ละแต่ละรุ่นของบ้านเนี่ยค่ะซึ่งเป็นบรรพบุรุษ
อืม
ต่อๆมาเนี่ยใช้บุญที่สะสมมาเพื่อจะส่งต่อให้เด็กคนนี้นะเอามาทำร้ายเราแล้วลุงรู้ไหมว่าบุญลุงไม่เหลือแล้ว
อืม
โอเคเรารับปากลุงว่าเราจะไม่แตะกรรมสุดท้ายลุงก็ต้องกลับไปบำเพ็ญใหม่
ครับ
เด็กอะเผลอๆชาตินี้ก็ไม่มีสิทธิ์รับขันให้ลุงแล้วประมาณนี้อันนี้คือเคสเคสนี้ที่ทำให้เกิดเรื่องของรถชนนะคะ
อืม ครับ
คราวนี้พอเคลียร์เสร็จพี่ก็เลยกลับมาคุยเรื่องของรถชน เคสนี้ว่าบุญแม่ย่านางน้อยเพราะว่าทุกครั้งที่เราไปทำบุญหรือเราตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ไหว้สมาธิอะเราไม่เคยอุทิศให้เจ้าเอ่อให้ให้แม่ย่านางที่อยู่ในรถเราเลย
อืม
ซึ่งพอบุญเขาน้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถจะแบบปกป้องเราได้เยอะแล้วรอบเนี้ยคือพอบุญเขาน้อยเนี่ยมันก็เลยชนกลางลำอย่างช่วยไม่ได้โชคดีที่รถไม่พลิกคว่ำอะค่ะต้องบอกตรง
อืม ครับอืม ๆ
อืมคราวนี้เราก็พอคุยคุยกันถึงแม่ย่านางเนี่ยพี่เขามันก็มีเสียงตอนที่ช่วงที่เขาพูดถึงอะค่ะมันก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาเป็นภาษาเหนือว่าปี้จื้อเอื้องเจ้า
อืม
อืมเราก็อ้าวแม่ย่านางเราชื่อเอื้องอ่ะบอกชื่อเราก็ดีอ่ะโอเคแล้วหลังจากเนี้ยหนูต้องทำยังไงเขาคือด้วยความที่เราไม่เคยไหว้
อืม
นึกออกปะคือแม่ย่านางก็เปรียบเสมือนวิญญาณในความรู้สึกเรานะคือวิญญาณหรือว่าเป็นอาจจะเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์แต่อาจจะระดับระดับสูงกว่าวิญญาณที่ทั่วๆไปนิดนึงแต่ว่าปกปักรักษารถเราซึ่งตอนนั้นเรานับถือค่ะพระรัตนตรัยอย่างที่บอกเราก็มีแค่ครูบาอาจารย์อย่างอื่นเราก็ไม่ได้มองว่าเราต้องไหว้นะนึกออกปะเออคราวนี้เนี่ยพอพอเราอย่างนี้ปุ๊บรู้ปุ๊บเราก็เลยคุยกับพี่มะนาวว่าต้องไหว้ยังไงเขาก็เลยบอกว่าก็ทุกวันพระก็ดอกไม้ไหว้เขาหน่อยแล้วก็ไปทำบุญก็แบ่งบุญให้เขาหน่อยแค่นั้นไม่มีอะไร
ครับ อืม
แล้วก็เลยบอกว่าเอาก็ก่อนหน้านี้ด้วยความเข้าใจของเรานะว่าถ้าเราไหว้บารมีที่ต่ำกว่าอาจารย์เราอะเราจะปวดหัวมันจะเป็นไหมหัวไม่เป็นเพราะว่าคนเนี้ยคือดวงจิตเนี้ยเขาปกปักรักษาเรามานานแสนนานอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าไม่เป็นไรเราก็จะไหว้คราวนี้ช่วงช่วงที่คุยคุยกันอยู่อะค่ะก็มีเห็นภาพผู้หญิงเหนือผิวขาว
อืม
ผมเกล้ามวยมีดอกเอื้องเสียบอยู่
ครับ
แต่งชุดด้วยผ้าสิ้นสาวล้านนาค่ะดูสวยเย็นๆแต่ว่าดูเงียบๆขรึมๆก็เลยเป็นครั้งแรกที่รับรู้ว่าโอเครถฉันมีแม่ย่านางอยู่จริงๆตอนนี้พี่มะนาวก็เลยถามต่อว่าที่รถเคยผูกผ้าเจ็ดสีหรืออะไรไหมซึ่งไม่เคยเล่าพี่มะนาวเลยนะพี่มะนาวถามแค่นี้ก็บอกเออมีตอนสมัยที่พ่อออกรถให้ใหม่ๆตอนตอนเรียนเลยแล้วก็รถคันนี้ก็อยู่กับเรามาโดยตลอดเอ่อพ่ออ่ะเขาผูกผ้าเจ็ดสีไว้ที่คอรถตอนออกรถใหม่ๆซึ่งยังผูกกับพวงมาลัยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
อืมไม่เคยเอาออกเลยนะเพราะเราคิดว่าเป็นของที่พ่อผูกให้เราเราพ่อเสียชีวิตไปแล้วเราก็เลยยังเก็บไว้ค่ะคราวนี้พี่มะนาวก็บอกว่าเนี่ยที่มีแม่ย่านางรถเพราะว่าพ่อเป็นคนเชิญให้มาปกปักรักษา
ครับ
แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบนะคะ ตอนนี้หลังจากที่รับรู้ว่ามีมีพี่เอื้องเป็นแม่ย่านางอยู่ในรถแล้ว
ครับ
สองสัปดาห์ผ่านไปอะค่ะ หลังที่ ที่รู้เรื่อง เอ่อ มันมีอยู่คืนหนึ่ง ก็นัดกินข้าวกับเพื่อน นั่งรถกันไปทั้งหมดสามคนก็คือนั่งเป็นคนขับ แล้วก็มีอีกคนนึง นั่งข้างข้างเรา แล้วก็อีกคนหนึ่งอะนั่ง เบาะหลัง
อืม
ซึ่งคนที่นั่งเบาะหลังอะเพิ่งกลับจากเกาหลี
ครับ
ไปเป็นผีน้อยที่ต่างแดนอยู่พักใหญ่เลย ให้ชื่อสมมุติว่าชื่อแทน นะคะ แล้วก็ พอกลับตัดสินใจกลับมาที่ไทย ด้วยความที่ไปทำงานหนักมากๆเนี่ยเขาก็เลย ตัดสินใจกลับมาที่ไทย กลับมาเล่นหุ้นแล้วก็ยึดเป็นอาชีพ ซึ่งการเล่นหุ้นของเขาเขาเขาก็มีหลักการในการปั่นอะไรของเขาแหละเราก็ไม่รู้ของเขาเนาะ
อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับเล่นแล้วมันได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่อนข้างเยอะ
ครับ
แทนเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนนะคะแต่จุดบอดของเขาอย่างหนึ่งคือเรื่องผู้หญิง อืมก็คือแต่งงานมีภรรยาอยู่คนนึง แล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็ลูกสาวอยู่กับภรรยา
อืม
แต่ว่าแทนจะเป็นคนที่ เอ่อ อยากมีแฟนคนใหม่
ครับ
แต่พอไม่ได้ก็ ใช้เงินในการปั่นหุ้น มาใช้ซื้อบริการ
อืม
นึกออกใช่ไหมคะ
อืม
คราวนี้ช่วงระหว่างขับรถไปกั้งเป็นคนขับ แทนก็เริ่ม เริ่มที่จะเล่าเรื่องตัวเอง ชีวิตตัวเองแบบตรงตรงตรงนะคะตรงไปตรงมาอย่างที่บอกอะ
ครับ
เราเราละเอียดทุกขั้นตอนที่ไปใช้บริการผู้หญิงนึกออกใช่ไหมคะ
อืม
อ่าบนรถของกั้ง แล้วทีนี้เนี่ย ตอนนั้น ตัวกั้งเองเป็นผู้หญิงคนเดียวในรถก็ขับรถไปเงียบๆก็คือฟังไปเงียบๆแต่ไม่ค่อยได้ตอบโต้อะไรเราในความรู้สึกเราคือแบบ เออมันเล่า มันเล่าลึกไปในความรู้สึกเรานะเป็นผู้หญิง
อืม อืม
แล้วก็ สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือพลังบางอย่างอะค่ะที่ส่งมาว่าโกรธเอามาก
อา
ๆอืม แล้วหลังจากที่ทานอาหารอะไรกันเสร็จก็ส่งเพื่อนกลับบ้าน เรากลับมาถึงบ้านเราก็นอนพักผ่อนเนาะแต่ว่าพอ ใกล้สว่าง พี่เอื้องอะค่ะมาหาในฝัน
อืม
ช่วงประมาณสักตีสี่ ก็พูดชัดถ้อยชัดคำเลยในฝันว่า อย่าให้ไอ้แทนขึ้นรถอีกนะ
อืม
ฉันไม่ชอบ
ครับ
อืม คราวนี้ก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมจู่ๆถึงรู้สึกว่า รู้สึกถึงความไม่พอใจในรถอะในคืนนั้น
อืม ๆ เข้าใจ
อืม หลังจากนั้นเนี่ยตัวกั้งเองก็ ใช้ชีวิตปกติก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนนอนเหมือนเดิม จนกระทั่งคืนนึงอะค่ะ ได้เห็นภาพอดีตของพี่เอื้อง มันเป็นภาพที่พี่เอื้องถูกขืนใจ
อื
ในอดีตชาติเมื่อครั้งยังมีชีวิต
ม อืม ครับ
จากผู้ชายที่ตัวเองไม่ได้รัก ก็เลยไม่ชอบผู้ชายที่มองผู้หญิงเป็นของเล่น
อืม
ไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่าพูดจาแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะไร
ครับ
ถึงแม้จะมีการยื่นหมูยื่นแมวตามแต่ใจก็เถอะ พี่เขาบอกว่ารับไม่ได้ เพราะสุดท้ายผู้หญิงก็ถูกเอาเปรียบ ในสมาธิอะค่ะ ตั้งตั้งจิตบอกพี่ยังไปว่า แทนน่ะเขาเลือกเส้นทางเดินของเขาเอง เราห้ามใครไม่ได้พี่เอื้อง
อืม
คนทุกคนมีด้านสว่างและด้านมืด
ครับ
พี่เอื้องอย่าเอาใจไปยึดติดกับความโกรธ มันจะทำให้จิตของพี่เอื้องขุ่นมัว ขุ่นมัว
อืม
บุญหรือกรรมใดๆก็แล้วแต่ค่ะ กรรมของใครก็เจ้าของตัวเองเป็นผู้เลือกเองทั้งนั้น
อืม
ไม่ว่าแทนที่จะเลือกว่ามีความสุขในมุมที่แทนคิดว่าหามาแล้วใช้ซื้อบริการแล้วมีความสุขมันก็เรื่องของแทน
ครับ
ส่วนของพี่เอื้องเองเลือกที่จะโกรธแทนมันก็ มันก็เป็นความคิดของพี่เอื้อง เห็นไหมว่าทุกคนมีจิตมีสิทธิ์ที่จะคิด
อืม
แต่ไม่มีสิทธิ์ยุ่งกรรมของคนอื่นนะพี่เอื้อง พี่เอื้องต้องคิดดู อืม เพราะยังไงคือแทนก็ มันก็คือเพื่อนกัน
อืม
เออ ตอนแรกอะ เหมือนใน ใน ในสมาธินั้นเหมือนพี่เอื้องจะเงียบ แล้วก็ดื้ออยู่เงียบๆ ไม่ยอมเข้าใจว่าฉันไม่ยอม เพราะฉันไม่ชอบมัน
ครับ
อย่าให้มันขึ้นรถอีก แล้วก็พูดกับกั้งทุกวันที่ขับรถ แต่กระทั่งในวันสามวันผ่านไปหลังจากที่สมาธิในวันนั้นนะคะ พี่เอื้องกลับมาบอกในฝันตีสี่เหมือนเดิม แล้วก็บอกว่า เข้าใจแล้วเจ้า ใครทำกรรมอะหยัง ก็ขอให้ผลกรรมนั้นสนองไปให้คนนั้นแทน
อืม
เรื่องของเฮาก็คือทำให้จิตใจมันสว่างเป็นปอ ก็คือเข้าใจแล้วว่า
ครับ
กรรมใครก็กรรมมัน
เออ
เรื่องของเราก็คือ เรื่องของพี่เอื้องก็คือทำจิตให้สว่างเป็นพอเพื่อที่จะไปในภพถัดไป
อืม
ที่ไม่ต้องเป็นแม่ย่านางอีก
ครับ
และหลุดพ้นจากอดีตที่ตัวเองฝังอยู่
อืม
กั้งเชื่อว่าเรื่องของพี่เอื้องอะค่ะ ให้ข้อคิดอะไรของเราได้หลายๆอย่างเลยเนาะ เจ้าของกรรมอะค่ะ เป็นคนแบกรับผลการกระทำของตัวเอง เราไม่สามารถไปยุ่งกับชีวิตของคนอื่นได้
อืมๆ
ก็เหมือนกับเคสที่กั้งไปแตะกรรม แล้วกั้งโดนเขาทำให้รถชนเกือบตาย
อืม อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะแทนหรือพี่เอื้องมีทั้งมุมดีและมุมไม่ดี ถ้าเราเลือกมองด้านดีแล้วเรา อยู่ร่วมกับใครอะค่ะ แล้วมองเขาในด้านดี เราจะอยู่ร่วมกับคนคนนั้นโดยไม่ทุกข์ใจเลย แล้วก็ปล่อยวางจิตเราจะสูงขึ้น
ครับ
ทุกวันนี้กั้งก็ยังไหว้พี่เอื้องเป็นประจำ เปลี่ยนดอกไม้ทุกวันพระนะ แล้วก็เชื่อว่าพี่เอื้องเองกำลังสร้างบุญของตัวเอง ด้วยการปกปักรักษากั้ง เพราะหลังจากวันนั้นมาเนี่ย กั้งไม่เคยชนอะไรอีกเลย
อืม
กั้งเชื่อว่าทุกเส้นทางในการเดินทางอ่ะ ก็จะปลอดภัยหลังจากนี้
ครับ
ด้วยพี่เอื้องปกปักรักษาด้วย แล้วเราขับรถอย่างมีสติ เรื่องเล่านี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
อืม อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เอาตรงๆนะ ผมเองก็เป็น ก็มีความเชื่อนะ เกี่ยวกับแม่ย่านางรถนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
คือมันก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่บางครั้งเราใช้รถใช้ถนนนะครับ ในสมัยก่อนโน้นเลยก็เคยขับรถแล้วก็ไปตระเวนรอบประเทศไทยเหมือนกันในการขายเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบางเหตุการณ์ที่เรารู้สึกหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันกับรถของเรา บางครั้งเนี่ยมันมันมันก็พูดยากนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดพูดไปมันก็จะดูว่า เอ้ย มันใช่หรือเปล่านะ
อืม
แต่บางทีบางครั้งบางคราวเนี่ย
อืมบางคนก็มองเป็นงมงายอืม
มันก็จะมี มีอะไรมาบอกอะไรประมาณเนี้ยอ่ะพูดตรงๆครับเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ว่านั่นคือใครหรืออะไรยังไงนะ เราก็ก็ไม่รู้หรอก
อืม
แต่ในความรู้สึกเราก็ถือว่าท่านก็มีบุญคุณกับเรานะ
ค่ะ
กับการที่เขามาบอกเรา
ใช่ค่ะ
และทำให้เราไม่หลับในหรือไม่ไปชนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ถือว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่ดีอะนะ ในเมื่อว่าเขามาดีเราก็ต้องดีตอบอ่าการที่ใช้รถนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญ แล้วก็อานิสงส์ผลบุญในการที่เราทำมาก็แค่พูดแค่บอกเนี่ย ผมเชื่อว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูแลเราเขาก็ได้รับเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เออนะครับ เอาละครับ นี่คือเรื่องราวแปลกๆเนาะ
ค่ะ วันนี้ ค่ะไม่น่ากลัวมากเนาะ <chuckles>
เออไม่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 มันก็เป็นความ
ไม่น่ากลัวมากเป็นความเชื่อค่ะ
ความเชื่อความเชื่อ อืมอืมอืมได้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 อ่ะโอเคคุณกั้งครับ
ค่ะ
ก่อนจะวางสายไปฝากอะไรไหมฮะ
ค่ะ เอ่อ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นเบเกอรี่ยังไม่มีแบบชัดเจน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วจะลงขายใน TikTok หรือว่าใน
ครับ
Shopee อะค่ะ เพราะว่าจะทำเป็นลักษณะของขนมปังที่มันสามารถเก็บได้นาน
อืม
อ่ะ ค่อยว่ากัน
คุกกี้นะแนะนำคุกกี้นะเก็บได้นาน
ค่ะ แล้วก็ ค่ะ จ้ะ
เอออ้าวโอเคขอบคุณมากครับคุณกั้งเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ